สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน Alisa Magiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณประจำปักแรกของเดือนสิงหาคมค่ะ 1-15 สิงหาคม 2564 นะคะ ชาวธาตุดินคือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์พฤษภและก็มังกรค่ะ การอ่านดวงครั้งนี้เป็นการอ่านดวงสำหรับคนโสดนะคะ เป็นคลิปสำหรับคนโสด เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปนะคะ General Reading อ่านดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นค่ะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ค่ะ เทพผู้ปกปักรักษาดวงคนชาวลัคนาราศีธาตุดินทุกๆท่านนะคะ ช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานด้วยค่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ ชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรบ้าง หากเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ไม่ทราบว่าตนเองอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ สามารถคลิกไปตรวจสอบรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ เหตุการณ์ที่กำลังจะอ่านนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะคะ รวมถึงพลังงานหน้าไพ่ยังสามารถสลับฝั่งกันได้เป็นไวส์เวอร์ซ่าได้ด้วยนะคะ ขอไพ่พลังงานด้วยค่ะ พลังงานตัวตนนะคะของคุณใบแรกได้เป็น The Sun นะคะ Two of Wands Five of Cups The Fool และ Knight of Wands เริ่มกันเลยนะคะ ชาวธาตุดินคะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ใบแรกได้เป็นไพ่ The Sun นะคะ มันหมายความว่าในช่วงปักนี้ค่ะ จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ตัวของคุณนะคะจะมี passion นะคะ มีแรง มีพละกำลัง มีความหวังนะคะ ไพ่ The Sun มันสื่อถึงความหวังตัวของเราอะค่ะ ถ้าใครสักคนนะคะ ที่รู้สึกหมดหวัง รู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจนะคะ หรือว่ารู้สึกเสียใจกับความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ในตอนนี้นะคะ ปักนี้ตัวเราอะค่ะ จะเริ่มเห็นแสงสว่างในชีวิตของเรานะคะ ตัวเราจะเริ่มมีพลังหรือว่าเริ่มที่จะแข็งแรงขึ้นนะคะ สตรองขึ้นนะคะ เริ่มที่จะกลับมา ยืนขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะคะไพ่ The Sun มันคือนิมิตหมายอันดีมากๆเลยนะคะของความรักของชีวิตของ เหตุการณ์ที่มันกำลังจะ เกิดขึ้นในตอนนี้กับเรานะคะถ้าเป็นในเรื่องของ emotion คือเราเริ่มแบบดีขึ้นแล้วอะค่ะเนาะเรื่องของความรู้สึกภายในเช่นเดียวกันเราเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะหมอมองนะคะว่า ตอนนี้นะคะมันเป็นช่วงที่คุณ ปลดปล่อยตัวเองนะคะได้เป็นอิสระ คนโสดชาวธาตุดินนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะได้ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับสังคมรอบตัวนะคะหรืออยู่กับครอบครัวของเรามากขึ้นนะคะไพ่ The Fool สื่อถึงการที่ออกไปเรียนรู้โลกนะคะไปเจอสิ่งใหม่ๆนะคะมากับ The Sun มันเป็นนิมิตหมายดีมากที่ตัวของเราอะค่ะจะเดินไปข้างหน้านะคะมาพร้อมกับ Knight of Wands บางคนถ้ากำลังทำงานอยู่นะคะมีงานทำอยู่ตอนนี้หรือเป็นเจ้าของธุรกิจนะหรือเรียนหนังสือเองก็ตามนะคะไพ่ Knight of Wands มันหมายถึงว่าพลังงานของการเคลื่อนไหว เรา อยากที่จะไปข้างหน้าออกไปเจออะไรใหม่ๆนะคะบางคนทำงานอยู่ก็คือได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ทำงานใหม่ๆนะคะต้องรับผิดชอบงานใหม่ๆอยู่เสมอนะคะมีเกณฑ์เดินทางในเรื่องของการทำงานได้ด้วยนะคะ หมอมองนะคะว่าบางคนอาจจะมี plan นะคะหรือวางแผนไปเที่ยวในไม่ช้านี้นะคะมีวางแผนการเดินทางนะคะไปเจอไปเที่ยวหรือว่าไป เปิดหูเปิดตานะคะ บางคนนะคะเป็นหัวหน้างานนะคะเป็น supervisor manager หรืองานที่คุณทำค่ะต้องเดินทางไปเจอลูกค้า partner คู่ค้าหุ้นส่วนได้ด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาค่ะที่ตัวของเรา ดีขึ้นรู้สึกว่าดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นกับชีวิตนะคะ Two of Wands แม้ว่าตัวของเรายังคงมีการรอคอยใครสักคนหนึ่งที่อยู่ไกลๆบางคนนะคะถ้าเป็นคนโสดที่มีคนคุยอาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วยนะคะรักที่มีความแตกต่างในด้านของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมดีลกับชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะในบางคนเอง ความห่างไกลนะคะที่เราอะค่ะรอคอยว่าสักวันหนึ่งจะได้กลับมาพบมาเจอกันหรือบางคนอาจจะมีการพูดคุยกันแล้วนะคะว่าจะเดินทางหรือว่าจะได้เจอกันจริงๆในไม่ช้านี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มพัฒนา ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวของเราค่ะยังคงมี ควันหลงของความเสียใจในอดีตอยู่เนาะมีไพ่5ถ้วยเกิดขึ้นโอเคเราเปิดใจเราคุยกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตในขณะเดียวกันตัวของเราก็ยังคงไม่ลืมความผิดหวังในอดีตที่ผ่านมานะคะไพ่ของ5ถ้วยคือผู้หญิงที่โฟกัสไปกับถ้วยที่ล้มลงถ้วยคือ sense และความรู้สึกความรักความชอบนะคะ ยังคงรู้สึกเสียใจยังคงรู้สึกผิดหวังแต่มันมี2ถ้วยตั้งขึ้นมีคนอื่นๆเข้ามาคุยนะคะมาพูดมาคุยมาขอโอกาสมาสานสัมพันธ์มาจีบมาขายขนมจีบเราได้ด้วยนะคะไพ่ใบนี้เนาะแต่โอเคเราไม่ได้ปิดประตูแต่ว่าเรายังคงไม่ลืมเรื่องราวในอดีตอะค่ะหมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะมันยังมีควันหลงและอยู่ในจิตใจของคุณอะมันยังแบบ ดาวๆอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นมากเลยนะคะ คนที่คุณเคยดีลอยู่ด้วยนะคะ มีพลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าคนคนนั้นนะคะ คนที่ชาวธาตุดินคนโสด กำลังนึกถึงอยู่คิดถึงอยู่นะคะ คนที่เราเดินออกมาจากเขาแล้ว หรือเขาเดินออกจากเราตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ เรามาอัปเดตชีวิตของเขากัน Six of Wands สามดาบ Lovers Nine of Wands Six of Coins ในฝั่งของเขานะคะ หมอมองว่าตัวของเขาเนี่ย มีความหวังนะคะ Six of Wands คือไพ่ของความมั่นใจตัวเอง การมองออกไปข้างหน้า แล้วก็การ สร้างความหวังให้กับตัวเองนะคะ บางคนถ้าเขานะคะ คนนั้นของคุณเขาเป็นคนที่เป็นหัวหน้างานเนาะ ไพ่ใบนี้มันสื่อถึงชัยชนะนะคะ Victory เขาเองอาจจะกำลัง Lucky in Game อยู่นะคะ เรื่องของการทำงาน มีการได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆให้เขาที่จะต้องเดินทางต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ ก็คือเรื่องดีนะคะ ในเรื่องของชีวิตการทำงานหรือเรื่องส่วนตัวของเขา นี่มาในเรื่องของความรักหมอมองนะคะ ว่าตัวของเขาเนี่ย เป็นช่วงที่ตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งแหละนะคะ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วก็อาจจะกำลังดิวอยู่กับใครสักคนหนึ่งด้วยนะคะไพ่ Lovers ทีนี้พลังงานของ Lovers เข้ามาแล้วมี3ดาบมองนะ มันค่อนข้างชัดว่าเขาอาจจะกำลังเจออยู่กับรักสามเศร้าเรา3คนได้ด้วยนะคะ3ดาบปักลงไปที่หัวใจของเขานะคะ เสียใจค่ะ ไปเจอรักสามเศร้าเนาะ รักที่มีทางเลือก เขาอาจจะเป็นตัวเลือกของคนนั้นหรือคนนั้นนะคะ เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ของเขากับอีกคนนึงเนาะ ทีนี้มันมี9ไม้เท้า เขารักและชอบคนคนนี้มากแหละ หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ในขณะเดียวกันมันมีความระแวงความหึงความหวงด้วยนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความระแวงเกิดขึ้น เขาน่าจะเป็นสายเปย์ได้ด้วยนะคะ ในบางคู่บางคนคนนั้นของคุณนะคะ มีการลงทุนในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่มีการให้มากกว่ารับไม่เท่ากันนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวของเขาค่ะ ค่อนข้างที่จะเสียใจแล้วก็เจ็บปวดกับความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้เป็นไปดังที่เขาคิด คนคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในปักนี้ชาวธาตุดินคนโสดจะมีใครเข้ามาขายขนมจีบไหมคะ และถ้ามีเขาจะเป็นคนลักษณะยังไงคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ เขาจะเป็นคนแบบไหน Seven of Coins The Chariot เขาเองนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ มีความแตกต่างในด้านของภาษาวัฒนธรรมความเชื่อประเพณีนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่แต่งตัวดีนะคะ เป็นคนที่มีรสนิยมดีแล้วก็ดู ทันสมัยนะคะ เป็นคนรูปงามดูสะอาดประมาณนั้นนะคะ รูปงามหล่อสวยนะคะ หากไม่ได้หล่อสวยมากแต่เขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยลุคของเขา เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเนี๊ยบนะคะSeven of Coins คือ นี่คนคนนี้นะคะ เขาเองนะคะอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางอยู่เสมอนะคะ อาจจะเป็นนักธุรกิจก็ได้นะ เป็น businessman นะคะ หรือ งานของเขาเนี่ยมันต้องเดินทางแหละเนาะ ต้องเดินทางอยู่สม่ำเสมอไม่ได้อยู่ติดที่ ทีเนี้ยคนคนนี้ตัวของเขาก็อาจจะเป็นคนที่ลุคดูผู้ใหญ่นะคะ อบอุ่นนะ บางคนอาจจะเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณเลยนะคะ 10 ปีขึ้นไปประมาณนั้นนะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นใจกว้างใจดีนะคะ มีพลังงานของชาวลัคนาราศีพฤษภเข้ามาด้วย ซึ่งคนคนนี้เขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการให้ความรู้ผู้อื่นนะคะ เป็นครูบาอาจารย์นะคะ ทำงานเกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา เป็นนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์นะคะ หรือตัวของเขาเองค่ะ ก็ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกได้ด้วยนะคะ มีไพ่ Judgment เข้ามานะ คือคนคนนี้ เขาเนี่ยเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ ที่มีการ ให้มากกว่ารับ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เขาลงทุนไปจนเขาอาจจะไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปมาๆไปไปกลับๆนะคะ แล้วก็รักๆเลิกๆนะคะ แล้วก็จนทำให้ตัวของเขาค่ะ ต้องกลับมาพิจารณาว่าควรจะ move on ได้สักทีหนึ่งแหละ เห็นไหม คือมันเหมือนเป็นต้นรักที่ปลูกไปแล้ว แล้วก็ อาจจะไม่แน่ใจว่าจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตของ ผลนะคะ พืชผลที่โตเนี่ยเห็นไหมคะ ที่ ผลไม้เนี่ยมันเหมือนต้นเนี้ยนะคะ เขาอาจจะคิดว่ามันไม่สามารถที่จะออกดอกออกผลได้อีกแล้วนะคะ ก็เลยเนี่ยเห็นไหมมันแห้งเหี่ยวนะคะ เพราะว่าต้นรักที่ไม่มีการรดเติมน้ำนะคะ รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย มันก็เลยทำให้ไม่มีใบเห็นไหมคะ มันแห้งเหี่ยว เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีรสชาตินะคะ จืดชืดแล้วก็อ้างว้างโดดเดี่ยวนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้แหละ ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าแล้วถ้าเกิดว่าเขาเข้ามานะคะ เขาจะ take action ยังไงบ้างนะคะ Two of Cups Seven of Pentacles ใบที่2แล้วนะคะ โอเค Nine of Cups Six of Swords และ Two of Wands โอเค ขยายใบหนึ่ง Knight of Wands Knight of Swords Four of Swords โอเค ในฝั่งของเขานะคะ ถ้าเขาเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณ เขาเองก็ จะเป็นคนที่เป็นนักรักนะคะ <laughs> เขาเป็นนักรัก เขาอาจจะเข้ามาแล้วก็แสดงความรักชัดเจนกับเราเลยแหละนะคะ 9ถ้วยนะคะ เป็นคนเจ้าชู้นะคะ แล้วก็เขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกด้วยนะคะ เมื่อเขาเข้ามาเนี่ย เขาก็จะแสดงออกชัดเจนเลยแหละว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเรานะคะ อยากที่จะรักและดูแลเรา หรือเขาก็คือจะ take action เลยนะคะ ตัวของเขาค่ะ ในขณะเดียวกันที่เขาแสดงออกเนี่ย เขาก็จะมีการพิจารณาอยู่เหมือนกันนะคะว่า ฐานะหรือว่าสังคมของเราคล้ายๆกันไหมนะคะ เขาจะมีการพิจารณาประกอบไปด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเขามองว่า เราไปด้วยกันได้ เขาก็จะ คุยต่อนะคะ ก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ต่อ แต่ถ้าสมมุติว่ามันคุยแล้วมันไม่ถูกจริตกัน หรือว่าดูแล้วดูถ้าจะ คุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ เขาเองก็อาจจะถอยๆห่างๆไปก็ได้นะคะ มี6ดาบเนาะ พักเบรกไปก่อน แล้วก็ มันมี2ไม้เท้าเข้ามา หมอเปิดขยายมา3ใบ หมอรู้สึกว่า2ไม้เท้ามันเหมือนว่าตัวของเขาค่ะยังคงรอคอยใครสักคนหนึ่งที่อยู่ไกลๆ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางไกลอะค่ะ เขาอาจจะเคยดีลอยู่กับคนที่เป็น ชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นรักทางไกลก็ได้อยู่ต่างประเทศนะคะ อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขายังคงมีการรอคอยใครสักคนหนึ่ง อีกกรณีนะคะ มองว่าขยายได้เป็น Nine of Wands คือรอคอยที่จะได้เดินทางไปหากันนะคะ รอคอยที่จะ กรณีที่1คือรอคอยที่เดินทางไปหากันไปพบไปเจอนะคะ ข้อที่2ก็คือรอคอยที่จะ ได้ เดินทางเพื่อไปทำงานนะมันเป็นไพ่ไม้เท้า หมอรู้สึกว่าเขาน่าจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ หรือว่ามันจะต้องเดินทางอยู่เสมอ หรือเขากำลังคาดหวังงานที่มันเกี่ยวกับการที่ต้องแบบไปทำงานต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้ตัวของเขาค่ะ โอเค วางตัวระดับหนึ่งในความสัมพันธ์ว่า โอเค เขารักเขาชอบก็จะแสดงออก นะคะ ชัดเจนนะคะเดี๋ยวกันเขาก็จะบอกเราแหละว่าโอเค เป้าหมายในชีวิตของเขาอ่ะมันเป็นยังไงบ้างและต่อไป step ต่อไปเขาต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีหน้าที่อะไรบ้างในชีวิตที่ต้องแบบรับผิดชอบหรือว่าต้องทำประมาณนั้นนะคะ9ถ้วยคนที่เป็นคนเจ้าชู้มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ให้เช็คดีนะคะว่าเขามีใครสักคนหนึ่งติดมาด้วยหรือเปล่านะในความสัมพันธ์ คนนั้นนะคะที่จะเข้ามามีพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าแล้วคุณจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์นี้คะปักนี้ โอเค คิงถือถ้วย 2 เหรียญ 10 เหรียญ 7 ไม้เท้า และคิงถือไม้เท้า หมอมองนะคะว่าในฝั่งของคุณเองนะคะตัวของคุณเองอ่ะจะเป็นช่วงที่เปิดโอกาสให้กับใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตมากกว่า1คนอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกมาให้นะคะ มาเป็นคนคุยทำให้เราไม่เหงาอะค่ะตัวของเราก็คงจะยังพยายามปรับสมดุลพยายามดูอยู่นะคะเป็นช่วงที่แบบอยากดูแต่มีใครสักคนหนึ่งที่ยังคงอยู่ในใจของคุณนะคะที่คุณยังคงไม่ลืมคุณยังเก็บไว้ในก้นลึกของหัวใจของคุณมี10เหรียญ ปักนี้มันเป็นช่วงที่ค่อนข้าง lucky in game อย่างที่บอกมี10เหรียญมาด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็กระเป๋าไม่แห้งนะคะมีเงินทองเข้ามาให้ใช้ถ้าไม่รวยมากก็คือไม่ขาดมือเงินไม่ขาดมือ7ไม้เท้าแล้วก็คิงถือไม้เท้ามองนะคะว่าเหมือนกับ7ไม้เท้าจริงๆมันคือการบล็อกการติดต่อบล็อกใจบล็อกช่องทางการสื่อสารในออนไลน์ในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนกับว่าถ้ามากับคิงถือไม้เท้าหมอรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่คุณนะคะสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองมากกว่าถ้ามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์คุณคุยนะแต่คุณจะยังไม่ได้เปิดใจให้เขา อย่างรวดเร็วแน่ๆนะคะมันเหมือนกับว่าด้วยความสัมพันธ์ในอดีตที่คุณเสียใจแล้วมันก็เลยทำให้ตัวของคุณนะคะสร้าง safe zone ของตัวเองขึ้นมาสร้างเกราะกำบังขึ้นมานะคะเพื่อเรียนรู้เราอยากหาใครสักคนหนึ่งที่จริงจังไม้เท้ามันคือความมั่นคงนะคะมันคือการงานถูกต้องแต่มันคือความมั่นคงด้วยเช่นเดียวกันมันคือความหวังเราอยากเจอความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วล่ะเราไม่อยากได้อะไรที่มันเป็นแบบขายฝันและจากไปไม่ได้อยากอะไรที่เป็นรักแบบเด็กๆหรือไม่ได้อยากที่จะเจอความสัมพันธ์ที่แบบมาหายๆค่ะ คุณจะพิจารณาตรงนี้ด้วยนะคะเดียวกันคุณจะพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าสังคมของคุณนะคะแล้วก็ ฐานะหรือคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาอ่ะจะสามารถทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้ไหมเพราะมันมีไพ่2เหรียญ นะคะมันมีเรื่องของ ปัจจัยรอบตัวเช่นเงินทองฐานะความเป็นอยู่ไลฟ์สไตล์ มันไปด้วยกันได้ไหมมันต่างกันมากคุณก็จะคงจะปิดกั้นอะหมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะมันต้องเป็นอะไรที่คบกันมันต้องดีขึ้นกว่าเดิมคบกันมันต้องพากันเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่พากันอยู่กับที่หรือลดถอยหลังมันเป็นประมาณนั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะไพ่สองเหรียญยังสื่อถึงว่ามันเป็นช่วงที่คุณกำลังหมุนเงินได้ด้วยนะคะในบางคู่บางคนเนาะ โอเคประมาณนี้นะคะชาวธาตุดินคนโสด เป็นกำลังใจให้นะคะหากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะรายละเอียดอยู่ช่อง description ด้านล่างค่ะและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อไปนะคะขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของแม่หมออลิสาด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะชาวธาตุดินขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ